12 เรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับกัปตันคุโระจากการ์ตูนวันพีซ โอเคครับผม อย่างแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละครนี้กันก่อนเลย กัปตันคุโระนะครับปรากฏตัวมาให้เราเห็นครั้งแรกในวันพีชฉบับมังงะบทที่ 23 ส่วนในฉบับอนิเมะก็คือ episode ที่ 9 โดยตัวของคุโระมีลักษณะภายนอก เป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงใส่แว่นตาทรงกลมและมีเส้นผมสีดำ ตัวของคุโระเกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน ซึ่งในปัจจุบันตัวเขาก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 35 ปี หลังช่วง 2 ปี time skip ส่วนสูง 6 ฟุต 9 หรือประมาณ 207 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด X หรือถ้าเปรียบเทียบกับในโลกความเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นกรุ๊ป A ค่าหัวปัจจุบัน 16 ล้านเบลีซึ่งในการปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ ตัวของคุโระปรากฏตัวในฐานะของพ่อบ้านประจำตัวของคุณหนูคายะแห่งหมู่บ้านไซรับบนหมู่เกาะเก็กโคซึ่งเป็นบ้านเกิดของอุซปโดยแท้จริงแล้วเนี่ยตัวของคุโระนะครับก็คือกัปตันของกลุ่มโจรสลัดคุโรเนโกะหรือกลุ่มโจรสลัดแมวดำ 2. อันดับตัวละครยอดนิยม ในช่วงปี 2008 ได้มีการเปิดสำรวจความคิดเห็นของแฟนๆการ์ตูนวันพีซครั้งที่ 4 ขึ้นภายในประเทศญี่ปุ่น โดยได้มีการเปิดให้สามารถรวบรวมคะแนนโหวตตัวละครที่ตนเองชื่นชอบได้ และในการเปิดโหวตจัดอันดับตัวละครยอดนิยมของการ์ตูนวันพีซครั้งที่ 4 นั้น ตัวของคุโระได้อันดับที่ 29 โดยมีคะแนนเสียงโหวตทั้งหมด 185 คะแนน จากผู้ร่วมลงคะแนนเสียงโหวตทั้งหมด 42,116 คะแนน 3. จากการที่ตัวของคุโระมีค่าหัวอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านเบลีซึ่งถ้าหากตัวเขาถูกกองทัพเรือจับและส่งไปยังคุกนรกยักษ์อิมเพลดาว โดยถ้าวัดจากแค่ระดับของค่าหัว ตัวของคุโระจะถูกส่งไปยังเลเวล 2 หรือชั้นสัตว์อสูรนรก ซึ่งเป็นชั้นที่เอาไว้คุมขังเหล่านักโทษและอาชญากรที่มีค่าหัวเฉลี่ยตั้งแต่ประมาณ 15 ล้านเบรีขึ้นไป จากคำพูดของตัวละครบากี้ที่ได้กล่าวไว้ว่าเหล่านักโทษในเลเวล 2 นั้นมีค่าหัวสูงกว่าตัวเขาเอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยบากี้ก็มีค่าหัวอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านเบลีและถูกจับขังอยู่ที่คุกนรกยักษ์อิมเพลดาวเลเวล 1 หรือชั้นเข็มนรกดอกบัวแดง ซึ่งเป็นชั้นที่เอาไว้คุมขังเหล่านักโทษและอาชญากรทั่วไป 4. อาหารที่ชื่นชอบของตัวละคร จากข้อมูลวิวการ์ดของตัวละครกัปตันคุโระ ตัวเขาเนี่ยมีอาหารที่ชื่นชอบอยู่ด้วยกันหนึ่งอย่างก็คือเขาเนี่ยชอบกินกล้วยครับ 5. ผู้พากย์เสียงฉบับภาษาญี่ปุ่นให้กับตัวละครของกัปตันคุโระนะครับก็คือคุณโคอิจิฮาชิโมโตะซึ่งเขานะครับเป็นคนเดียวกับที่พากย์เสียงให้กับตัวละครเกนโซจากกัปตันซึบาสะและซิกนัทเฮลกะจากเรื่องเซนเซยาโดยนอกจากตัวละครกัปตันคุโระแล้วนะครับในเรื่องวันพีซเนี่ยตัวของคุณโคอิจิยังพากย์เสียงเป็นตัวละครดอนไซซึ่งเป็นผู้นำรุ่นที่ 13 ของกองทัพฮัปโปและหัวหน้ากองเรือที่ 3 ของกองเรือพันธมิตรหมวกฟาง
プレゼントなら受け取りますよ。だがこんなものでなく、この屋敷丸ごとだ。
6 อาวุธประจำตัวของกัปตันคุโระก็คือเนโกะโนเทะหรือกรงเล็บแมว โดยมีลักษณะภายนอกเป็นถุงมือขนสัตว์สีดำ และมีใบมีดของดาบคาตานะติดอยู่ที่บริเวณปลายนิ้วของทั้ง 10 นิ้ว ทำให้มีรูปลักษณ์คล้ายกับกรงเล็บ ซึ่งตัวของคุโระนะครับสามารถใช้กรงเล็บแมวประสานกับท่าหลอนปิดชีพ สังหารคน 50 คนได้โดยที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ทันรู้สึกตัว โดยแสดงให้เห็นถึงความเร็วอันเป็นจุดเด่นของเทคนิคหลอนปิดชีพ ที่แม้แต่ตัวของคุโระเองนั้นก็ไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้อย่างชำนาญ โดยเมื่อตัวเขาทำการใช้เทคนิคหลอนปิดชีพในการโจมตี ก็จะไม่สามารถกำหนดเป้าหมายของการโจมตีได้ และจะโจมตีทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น โดยไม่สนว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู 7. เรือโจรสลัดเบซานแบ็กเป็นเรือโดยสารของกลุ่มโจรสลัดคุโรเนโกะหรือกลุ่มโจรสลัดแมวดำ โดยมีลักษณะภายนอกของตัวเรือ เป็นเรือโจรสลัดสีแดงดำ และมีจุดเด่นตรงหัวเรือเป็นหัวแมวสีดำ เรือเบซันแบ็กปรากฏมาให้เราเห็นครั้งแรกในวันพีชฉบับมังงะบทที่ 26 ส่วนในฉบับอนิเมะก็คือ episode ที่ 10 8. ค่าหัวรวมทั้งกลุ่มของกลุ่มโจรสลัดคุโรเนโกะหรือกลุ่มโจรสลัดแมวดำในตอนที่ปะทะกับพวกลูฟี่ก็คือ 32 ล้านเบลีโดยแบ่งออกเป็นกัปตันคุโระ 16 ล้านเบลีรองกัปตันเรือจังโก้ 9 ล้านเบลีและลูกเรือคนอื่นๆอีกประมาณ 7 ล้านเบลี 9. อันดับ IQ โดยในช่วงมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 8 ได้มีแฟนคลับการ์ตูนวันพีซเขียนคำถามไปถามอาจารย์โอดะว่าใครคือตัวละครวันพีซที่มี IQ สูงที่สุดในตอนนั้น ซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยก็ได้ตอบว่าจากตัวละครทั้งหมดที่ปรากฏตัวมาในวันพีซฉบับมังงะเล่มที่ 1-8 เบนเบกแมนเป็นคนที่มี IQ สูงที่สุด ส่วนอันดับที่2เนี่ยก็คือกัปตันคุโระแห่งกลุ่มโจรสลัดคุโรเนโกะหรือกลุ่มโจรสลัดแมวดำ โดยอันดับนี้นั้นจะอิงจากวันพีซฉบับมังงะเล่มที่ 1-8 เท่านั้น 10. สัญลักษณ์บนเสื้อ โดยในมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 4 ได้มีแฟนคลับของการ์ตูนวันพีซส่งคำถามไปถามอาจารย์โอดะว่าสัญลักษณ์บนเสื้อของกัปตันคุโระนั้นมันมีความหมายว่าอะไร หรือมันใช่อึหรืออุจจาระไหม ซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยแกก็ตอบว่าใช่ครับมันคืออึหรืออุจจาระ 11. การวิ่ง 100 เมตร จากมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 7 ได้มีแฟนคลับของการ์ตูนวันพีซส่งคำถามไปหาอาจารย์โอดะว่าตัวของกัปตันคุโระเนี่ยจะใช้เวลากี่วินาทีในการวิ่งระยะ 100 เมตร ซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยแกก็ได้ตอบว่าตัวเขาเนี่ยคิดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 5 วินาทีในระยะ 100 เมตร โดยถ้าอิงจากผลเวลานี้ก็หมายความว่าตัวของกัปตันคุโระจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง 20 เมตรต่อวินาทีเป็นอย่างน้อย 12. ใครเร็วกว่า จากมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 42 ได้มีแฟนคลับของการ์ตูนวันพีซส่งคำถามไปถามอาจารย์โอดะว่าระหว่างท่าหลอนปิดชีพของกัปตันคุโระและการเคลื่อนที่แบบโซจากวิชา 6 รูปแบบของกลุ่ม CP9 ใครจะมีความเร็วที่มากกว่ากัน ซึ่งอาจารย์โอดะเนี่ยแกก็ได้ตอบว่าทั้งสองท่ามีความเร็วที่ใกล้เคียงกันมาก แต่ตัวของกัปตันคุโระนั้นจะไม่สามารถควบคุมท่าหลอนปิดชีพของตนเองได้ ซึ่งต่างจากกลุ่ม CP9 ที่ได้รับการฝึกฝนในการใช้โซได้อย่างชำนาญและเมื่อทั้งสองท่าปะทะกันด้วยความเร็ว ท่าโซของ CP9 นั้นจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าท่าหลอนปิดชีพของกัปตันคุโระ